สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาขายสกุชชี่แท้ก็ ไม่แท้นะคะ ราคาเดี๋ยวก็จะให้ไว้นะคะ ก็ไปถามได้ในไลน์นะคะไลน์จะให้ไว้ตรงชื่อคลิปเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องทักมาถามนะคะ หรือถ้าไม่ชัดก็คอมเมนต์ได้นะคะ อันแรกก็จะเป็นเต้าหู้นะคะ เป็น Mr. PQ นะคะ NSF NSPF .F นะคะ คือลายเส้นมันนะคะ ตัวนี้มีไม่มีตำหนิเลยนะ แต่เป็นเจ้าหู้ชุบน้ำนะคะ ต่อไปเป็นมิสเตอร์ฟูฟูนะคะ แล้วก็มีลายเส้นว่าน้ำอิงนะคะ แล้วก็มีตรงนี้ด้วย จริงๆมันต้องอยู่ข้างล่างนะคะ ต่อไปเป็นส้มนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ ทุกตัวหรือบางอันก็มีนะคะ บางอันก็ไม่มี ต่อไปเป็นกล้วยนะคะ มีตำหนิเหมือนกันนะ คือลายเส้น SP Love นะคะ ต่อไปเป็นบันอิโมจินะคะ มีอีกหน้าหนึ่ง อีกหน้าหนึ่งมีตำหนิเป็นลายเส้น Little Gang นะคะ ส้มมีตำหนิเหมือนกันค่ะ มีลายเส้นว่า SP นะคะ เอาง่ายๆว่าไม่ต้องเรียกตำหนินะคะ
มัน เออนะข้าวมันหมู
เรียกว่า defect หรือเรียกว่าลายเส้นนะคะ
แม่เอาขายให้บอก เอาไปได้บอก
ก็แล้วแต่ว่าใครจะเรียกว่าตำหนิหรืออะไรนะคะ
ไม่เอาหรอกกูรู้เลยมึงค้างไว้คืนนึงแล้วเนี่ย นี่
ต่อไปเป็นข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดต้มกับข้าวโพดปิ้งนะคะ
ปากเปื่อยแล้ว
นี่นะคะ ต่อไปจะเป็นชูครีมหรือครีมพับนะคะ ตำหนิตามนี้เลยค่ะ เยอะอยู่นะคะ เป็นรอยแตกค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่นุ่มสโลอันนี้เป็นของรุ่นเก่าอะค่ะ นุ่มด้วยนะ สีจริงจะสวยกว่านี้นะคะ แต่ว่าในกล้องนี่ปรับนะคะ
เฮ้ยไปไหนแล้ว
ปรับแสงนิดนึงนะ ต่อไปนะคะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ
ถูกต้อง เนี่ย
เหมือนของไอบูมมากๆเลยนะคะสโลด้วยค่ะ
เฮ้ย อีกแล้วเหรอ ไม่เอาทุกครับ ไม่ยุ่งเลยนะ
ก็ขออภัยในเสียงแทรกซ้อนนะคะจะมี
ไม่รำคาญเลย
NM นะคะ แล้วก็
รำคาญจัง
2017 นะคะ ก็คือตำหนินะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตำหนิของมันจะเป็นรอยเปื้อนค่ะ หรือถ้าดูตำหนิไม่ชัดนะคะทักมาขอดูตำหนิแต่ละชิ้นที่สนใจได้นะคะ
ดึงปุ๊บ
ต่อไปเป็นมัฟฟินนะคะ
พิซซ่า
มัฟฟินตัวนี้นะคะ
กินไม่ได้เผ็ด
จะมีตำหนินะคะ จะมีตำหนิเป็นรอยแตกตรงนี้นิดเดียวค่ะ
ยาวไม่ต้องยาวอ่ะเผ็ด หนูกินไม่ได้เอาตาเก็บ
ตัวไหนหมดแล้วจะแจ้งมาข้างล่างนะคะต่อไปเป็นบัชบันนะคะ
ตาเก็บนะ โอเคมีทาผิวนะ
มีตำหนิอยู่อย่างเดียวค่ะ
เฮ้ย
แล้วเป็นตำหนิโดนอะไรไม่รู้ค่ะ
ทาแป้งแล้ว
แล้วก็เป็นตำหนิแบบนี้นะคะ แค่นิดเดียวเอง หรือเปล่า แล้วก็เป็นรอยดำนะคะ
เอาไป
ตัวนี้หายากแล้วนะ นุ่มแน่ค่ะ ตัวต่อไปเป็นแยมโลของเบโดนะคะ ไม่มีแพ็กเกจนะคะ นี่นะคะ ตำหนิ แค่นี้เอง แล้วก็รอยดำ เพราะทำไมถึงมีรอยดำนะคะ เพราะว่าสกุชี่ตัวนี้นะคะ ตกหน้าต่างมา ตกหน้าต่างที่โรงเรียนนะคะ แล้วต้องลงไปเก็บมา เพื่อนทำตกผู้ชายชื่อแอลมอน
น้องไป
มี channel ด้วยนะ
ถ้าน้องไปทำไหม
ต่อไปเป็นไอศครีมซันเดย์นะคะ ก็ไอศครีมคิตตี้ค่ะ ก็จะเป็น tag นะคะ แล้วมีปลั๊กกี้เอาไว้ห้อยโทรศัพท์ค่ะ เห็นไหมเนี่ย นี่
น้ำไม่กินนะอีกนะไปน้ำมันเหม็นนะ
แล้วก็จะเป็น อะไร บาร์โค้ดนะคะ แพ็กเกจขาด นุ่มจะโลค่ะ มีตำหนิตรงไอติมนะคะ ส่วนใหญ่เดี๋ยวนะ
ครับ ครับ
นะคะไอติมตอนที่เราแหวกให้ดูนะ
เอง
เรามีคลิปอยู่นะคะ สนใจก็ไปดูกันได้ค่ะ แต่เรา
แขวนเองแม่ที่ไปแขวนเองแม่ที่ไปแขวนเอง
ติดสกอตเทปให้ก่อนนะคะ เพื่อว่า
หนูไปแขวนที่ไหนไปแขวนที่ไหนไปแขวนหน้าบ้านเหรอลูก
ตำหนิ เกจจะได้ไม่มีตำหนินะคะ
เอาไปแขวนหน้าบ้าน ไม่มีใครอยู่นะลูกยายไม่อยู่ลูก
ส่วน tag นะคะ ก็จะมีอยู่ตรงนี้นะคะไอ้ส่วนลายเส้นนะคะจะอยู่ตรงนี้ทักมาขอดูได้ค่ะ
แขวนตรงประตูเก่งจังเลยเอาไปแขวนอีก
มาไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ชิ้นต่อไปเป็นเห็ดนาเมโกะนะคะ มี tag ค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ไป
โอ้ตก
เก่งจังเลยลูกแม่
มี
มาเล่นนะลูกนะ
ตำหนิด้วย แล้วก็มีตำหนิตรงนี้ด้วยนะคะ ใครที่เป็นเพื่อนเราทักมาได้นะ เดี๋ยวลดให้ได้ค่ะ เดี๋ยวจะลดราคาให้ถูกกว่าเดิมค่ะ ถ้าเป็นเพื่อนเท่านั้นนะคะ เพื่อนที่โรงเรียนหรือพี่ที่โรงเรียนค่ะ The Bash Cool Switch Mascot นะคะ
ฮะ
มีตำหนิแค่ประมาณนี้นะคะ สนใจทักมาดูตำหนิในไลน์ได้ค่ะ นะคะ ส่วนลายเส้นก็จะอยู่ข้างหลังนะคะ
อิงมีเครื่องปั๊มนมให้แม่หน่อยนะ
จิ๋วมากค่ะ อันนี้เป็น แพ็กเกจเดียวนะคะ เดี๋ยวจะใส่เป็น2แพ็กเกจให้นะคะ จะใส่2แพ็กเกจให้บางตัวนะคะ ถ้าสะดวกค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น Hello Kitty Pose นะคะ แรมาก เป็นรุ่นรีโพสนะคะ
ไอ้ที่ใครถ่ายเนี่ยไม่เอาลงนะอิงนะ
ค่ะ เยี่ยมมาก
แม่แคปหน้าจอเวลาอิงคุยอะไร
มีตำหนินะคะ ก็จะเป็นตัวนี้
ฟันที่ฟันหลุดเลย
ตัวนี้ ตรงนี้ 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 แค่นี้ ก็เป็นแท็ก เท่านี้ค่ะ แยมโรคิตี้ นุ่มด้วยนะคะสโลด้วย ไม่มีตำหนิเลยนะคะ ตัวนี้ไม่มีตำหนิเลย มีแท็กด้วยนะ มีปักกี้ด้วย
บอกพี่เลยค่ะลูก
นะคะ เดี๋ยวจะมีแพ็กเกจซ้ำให้นะคะ มีบาร์โค้ดด้วยนะคะ ส่วนลายเส้นก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ปี 2016 นะคะ
มันไม่ได้ซื้อแค่นี้นะลูกมันไม่ได้
ไอติมคิตตี้ปี 2015 นะคะ
นะ
ส่วนใหญ่เป็นปี 2015 หมดเลยนะคะ มี 2016 แค่ตัวเดียวค่ะ
ไอ้ที่ต้องไปซื้อตามซูใช้เขาเลยนะ
ทุกอันเลยนะคะ 2015 หมดเลย อันนี้ 2010 สนใจอะไรตามนี้นะคะ ถ้ามองลายไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ข้างล่างนะคะ เอาง่ายว่าสีจางมากนะคะ